สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้อากาศสดใสนะครับแต่ว่าร้อนด้วย นะครับอยู่ที่ริมแม่น้ำ หยัดเลนะครับซองหยัดเล อยู่ที่ในเมือง ดงเฮยนะครับประเทศเวียดนาม ตรงนี้เขามีบริการพิเศษอย่างหนึ่งนะครับน่าสนใจอากาศร้อน เขาก็เลยทำ อ่างน้ำนะครับ ให้เด็กเล่นเนี่ยฮะผมไม่รู้ว่าเขาคิดตังค์ก็น่าจะคิดตังค์นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีขายของเล่นด้วย ขายของเล่นแล้วก็ขายไอติมนะครับของหลอกเด็กทั้งหลาย
Về việc tổ chức hội nghị tiếp xúc với cử tri, với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh sau kỳ
นี่ครับ เป็นอ่างน้ำนะครับตอนอากาศร้อน
Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận
นี่เขากำลังเติมน้ำอยู่ครับ
tuyên truyền đi thông báo
เด็กก็มาเฝ้าเลยผมไม่รู้ว่าเขาเล่นฟรีแล้วก็ ขายของเล่นหรือว่า จะมา เก็บตังค์นะครับแต่เด็กเก็บค่าบริการนะครับแต่ไอเดียดีครับ
Quốc hội
เพราะว่าอากาศร้อนแบบนี้เนี่ย
của đoàn đại
เด็กๆนี่ก็จะร้อนง่ายกว่าผู้ใหญ่นะครับ
báo cáo trả lời ý kiến kiến nghị của cử tri tại kỳ họp thứ 9,
นี่ครับวิว
kiến nghị của cử tri. Thời gian vào lúc 8
ก็เป็นไอเดียไม่เลวเลยครับ
6 năm 2015, địa điểm tại hội trường Ủy ban nhân dân phường Đồng Mỹ.
ผมว่า
Vậy, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện xin thông báo để bà con cử tri được biết. Theo số công điện đến tuyên truyền đến hội thay mặt Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện, Chủ tịch
นี่
Dương Bảo Lâm.
ครับเตรียมเติมน้ำ เดี๋ยวไปเดินเล่นริมน้ำครับผม นี่ก็เป็นบริเวณสวนสาธารณะนะครับ ก็ ทำได้ดีครับเวียดนามเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรม ของการมีสวนสาธารณะมานะครับน่าจะติดมาจากฝรั่งเศส แล้วก็เป็นสวนที่ไม่ได้ทำใหญ่มาก แล้วก็ที่สำคัญ <laughs> ไม่ได้ทำรั้วกั้นแบบเมืองไทยนะครับ เมืองไทยพวก สวนสาธารณะรั้ว มีรั้วมีอะไรเต็มไปหมดนะครับ สนามหลวงยังมีรั้วล้อมเลยครับ อันนี้เขาแบบทำให้ชาวบ้านได้มาใช้ชีวิตนะครับ enjoy เคยมีเพื่อนผมเพื่อนฝรั่งถามว่าทำไมเขาต้องล้อมสนามหลวงไปด้วยนะครับผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงครับ อย่างสนามหลวงเนี่ยคนเมื่อก่อนเนี่ยเขา เล่าให้ฟังนะเคยเจอลุงคนหนึ่งเขาบอกว่า เคยหัดขี่จักรยานที่นั่นนะครับสมัยก่อนเนี่ยใครๆก็มา เราก็มาขี่จักรยานมาเล่นว่าวมาอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับนี่ก็วิวสวนสาธารณะนะครับ แล้วก็เหมือนเขาพาเด็กๆมาชมวิวเย็นตอนเย็นนะครับมีของหลอกเด็กเพียบเลยตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ครับ Channel feelthai ใน YouTube สวัสดี